แต่ว่าในมุมมองของผมแล้วก็ทีมงานนะครับเขาบอกว่า ในเมื่อท่านเนี่ยอยู่สูงแล้วท่านจะอยู่สูงต่อไปก็คือกลายไปเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเนี่ยผมว่าเหมาะสมแล้วก็เอาคนที่มีศักยภาพและหนุ่มแน่นและมีความสามารถอย่างท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยผมว่ามันเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับเนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็สุภาพอาจจะไม่ดีตามที่เป็นข่าวนะครับท่านอาจจะไม่ใช่ได้วางมือทางการเมืองนะครับท่านก็ยังเป็นร่มโพร่มไทรให้กับทางพรรคพลังประชารัฐอยู่นะครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ เห็นข่าวว่ามีคือหลังจากลุงป้อมประกาศลาออกแล้วเนี่ยมีการลอยแพผู้สมัครจริงหรือเปล่าคะ
จริงๆมันก็ไม่ใช่อย่างที่ข่าวพูดนำเสนอไปนะครับ
ค่ะ
คือผมก็ได้รับการประสานงานแล้วก็ได้ติดต่อนะครับกับพรรคก็ปกติแต่ว่าในส่วนของ ผู้สมัครเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่เขาไม่ได้รับการประสานงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะไม่เข้าใจว่า ค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นผู้สมัคร ที่ต้องออกเองหรือไม่หรือว่าพรรคมันมีคือเราไม่ใช่ฝ่ายบริหารเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ตอนนั้นที่คุยกันข้อตกลงเป็นยังไงนะครับคำว่าลอยแพเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้รับ
อืม
การดูแลจากพรรคเนี่ยปกติตามที่กฎหมายกำหนดอยู่ครับผม
ค่ะ จะรบกวนสจ.โก้กล้องแพนมาอีกทางหนึ่งนิดนึงโอเคโอเคค่ะ
โอเคครับ
อืมเอ๊ะแล้วการที่ลุงป้อม ประกาศวางมือทางการเมืองดูเหมือนจะไม่กลับมาแล้วเนี่ยส่งผลยังไงกับทางพรรคบ้างไหมคะ
ผมว่าก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยคือความเชื่อมั่นของ ผู้สมัครเองแล้วก็ประชาชนโดยทั่วไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในมุมมองของผมแล้วก็ทีมงานนะครับเขาบอกว่า ในเมื่อท่านเนี่ยอยู่สูงแล้วท่านจะอยู่สูงต่อไปก็คือกลายไปเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคเนี่ยผมว่าเหมาะสมแล้วก็เอาคนที่มีศักยภาพและหนุ่มแน่นและมีความสามารถอย่างท่านตรีนุชเทียนทองเนี่ยนะครับเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยผมว่ามันเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับเนื่องจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็สุภาพอาจจะไม่ดีตามที่เป็นข่าวนะครับท่านอาจจะไม่ใช่ได้วางมือทางการเมืองนะครับท่านก็ยังเป็นร่มโพร่มไทรให้กับทางพรรคพลังประชารัฐอยู่นะครับผม
อ๋อไม่ได้หมายความว่าไม่ยุ่งเกี่ยวการเมืองแล้วเลิกแล้วยังไม่ขนาดนั้นก็คือยังมีตำแหน่งเป็นประธานพรรคพลังประชารัฐอยู่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม แล้วตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดเลยเขต2นี่ประกอบไปด้วยอำเภอไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับส่วนเขต2นะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด4อำเภอนะครับแล้วก็อีก3ตำบลนะครับประกอบไปด้วยอำเภอหนองหินอำเภอภูหลวงอำเภอภูกระดึงอำเภอผาขาวและก็อีก3ตำบลของอำเภอวังสะพุงนะครับประกอบไปด้วยตำบลคุกขมิ้นนะครับตำบลหนองยะป้องและ ตำบลศรีสงครามครับซึ่งประชากรก็อยู่ประมาณ
อืม
150,000 ครับผู้มาใช้สิทธิ์ก็อยู่ประมาณ 90,000 กว่านะครับผม
อืม
ประมาณ
แอนเคยคุยกับผู้สมัครสสเขตแต่ว่าเป็นจังหวัดอื่นในภาคกลางอะนะคะเขาบอกว่าการแบ่งเขตอะมันเปลี่ยนไปแล้วมีความแปลกๆแปลงๆอยู่เหมือนกันในส่วนของจังหวัดเลยเนี่ยมีปัญหานั้นไหมคะ
เมื่อปีครั้งที่แล้วนะครับเมื่อปี63ก็อาจจะมีปัญหาเพราะว่าเขต2เนี่ยมันอาจจะถูกโยกไปอยู่ประมาณตำบลหนึ่งสลับกันนะครับจะ มีผันแปรอยู่ตำบลเดียวครับก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นที่ที่ใกล้เคียงกันอยู่ครับผมแต่ว่ามันก็อย่างว่านั่นแหละครับเพราะว่าการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยมันประชากรลดลงเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มากมายแต่ว่ามันทำให้ผมเนี่ยนะครับสามารถที่อยู่คือผมเนี่ย
อืม
ทำงานพื้นที่มาตลอดนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้มีปัญหาเรื่องของพื้นที่เท่าไหร่ครับผม
พูดถึงการทำงานในพื้นที่มาตลอดเนี่ยจากการทำงานที่ผ่านมาปัญหาที่พบในเขตพื้นที่ที่สจ.โก้ดูแลอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหเรื่อง ตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องของอ้อยครับราคาอ้อยตกต่ำแล้วก็เรื่องของการที่ไม่ให้เกษตรกรเนี่ยเผาใบอ้อย
อืม
มันจะมีปัญหามากเพราะว่าเผาอ้อยไม่ได้เขาก็ไม่สามารถไถกลบนะครับเพื่อจะทำการเพาะปลูกได้เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องราคาอ้อยมันตกต่ำอยู่แล้วนะครับการที่เกษตรกรเนี่ยไม่มีรถเขาเรียกรถเก็บใบอ้อยเนี่ย มันก็ทำให้ปัญหาของมันเนี่ยก็ชาวบ้านเนี่ยต้องรับภาระทั้งต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงเพราะว่าใบอ้อยเนี่ยชาวไร่เนี่ยนะครับมันไม่สามารถจัดเก็บได้แล้วก็ปัญหาเรื่องของฝุ่น PM เนี่ยก็เป็นรัฐที่เข้มงวดนะครับมีการจับปรับเนี่ยก็ มีปัญหาพอสมควรโดยเฉพาะเรื่องของราคาอ้อยเนี่ยคือผมเนี่ยนะครับโดยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยออกนโยบายเรื่องเกษตรมั่งคั่งเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหาให้กับ ประชาชนชาวจังหวัดเลยแล้วก็ทั่วประเทศได้ อย่างตรงจุดนะครับ